สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้ผมอยู่ตลาดคลองถม สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศภายในคลองถมอุทุมพรพิสัยกันนะครับพี่น้องครับ
ตอนหัวโล70ค่ะ
ได้นะครับ ไหมครับ10 บาทจ้าฝากเล็กไปตามคนเผาไว้ให้บาทก็ได้ บ้านเป็น
แอปเปิ้ลฟูจิลูกละ10 บาทนะ